สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวอำพลจะมาสาธิตวิธีการปลดเกียร์ว่างใน MGสี่ นะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงเราไปชมกันครับ ครับสำหรับวิธีการทำปลดเกียร์ว่างใน MGสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เขาจะอยู่ในเมนูของการตั้งค่ารถยนต์นะ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับคำว่าตั้งค่ารถยนต์ เสร็จแล้วให้เรามองคำว่าความปลอดภัย จะมีหัวข้อคำว่าปลดล็อกเกียร์ว่างให้เรานะครับ แล้วก็มาเปิดเมนูตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องเหยียบแป้นเบรกด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ปลดเบรกมือไฟฟ้า ให้สังเกตดูว่าไฟแดงหายไปนี่คือเบรกมือไฟฟ้าเราไม่ทำงานละ แล้วเราก็มาหมุนเกียร์นะครับ ให้เป็นตำแหน่งเกียร์ N ไฟขึ้นที่เกียร์ N แบบนี้ ก็คือรถเราก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ หลังจากที่เราทำการปลดเกียร์ว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปลดแล้วลองเข็นกันครับว่าได้ไหม
A few moments later.
เรื่องรถให้ไพรม์มัสดูแล เวรี่กู๊ด
เรื่องรถให้ไพรม์มัสดูแล